ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาสอนอ่านคำว่า pandemic ที่แปลว่าแพร่ระบาดนะคะ เอาไว้ใช้กับเชื้อโรคได้เลย อย่างเช่นตอนนี้นะคะ เชื้อโควิดใช่ไหมคะ เคยพาสอนอ่านคำว่าโควิดไปแล้วนะคะ ตัว V V V แต่วันนี้เราจะมาเรียน pandemic นะคะอ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ โควิด ไนน์ทีน is still pandemic คำว่า pandemic เรา stress ที่พยางค์ที่สองนะคะ จาก day เป็น day นะคะ ก็จะอ่านออกเสียงได้ว่า pandemic อ่าอีกรอบนะคะ pandemic แปลว่าแพร่ระบาดค่ะ ลองเอาไปใช้กันในประโยคดูนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่กับคำหน้าค่ะ บ๊ายบาย